เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมครับผมวันนี้ครับผมจะมาขึ้นอันดับหนึ่งในการประลองแบบปกติ แล้วก็การประลองแบบไต่เขานั่นเองนะฮะซึ่งการประลองแบบไต่เขาผมรู้สึกว่าผมแบบเซิร์ฟผมมันไม่ได้เชื่อมกับเซิร์ฟไหนเลยนะ เพราะว่าผมดูจากเซิร์ฟอื่นนะเซิร์ฟอื่นเขาแบบเชื่อมกันแบบสมมติว่าเซิร์ฟหนึ่ง สอง สามเชื่อมกันใช่ไหมแต่เซิร์ฟผมมันแบบหนึ่ง สอง เจ็ดมันมีแค่หนึ่ง สอง เจ็ดอะถ้าเกิด จี เอ็ม ดูอยู่นะฮะแบบรบกวนเช็คเซิร์ฟผมให้หน่อยนะครับผมอยากไปบวกกับเซิร์ฟอื่นจริงๆคือแบบผมอยากไปบวกกับเซิร์ฟสิบสองอ่ะเซิร์ฟที่แบบกายหงิดอยู่อะไรเงี้ยแบบ จี เอ็ม ช่วยแบบเชื่อมเซิร์ฟให้หน่อยได้ไหมผมแบบผมรู้สึกเหงามากเลยอ่ะเซิร์ฟผมเนี่ยครับผมจะไปขึ้นไปอยู่ปลายยอดเขาให้ได้เลยโอ้ยดูดิ เพชรยักษ์ครับยืนอยู่ยอดเขาโอ้โหดูแต่ละคนมีออร่ามีออร่ายืนแบบโชว์เท่มากเลยครับผมดูดิแต่ละคนแต่ผมคิดว่าผมสู้เขาได้นะเนี่ยดูดิตอนนี้เขาอยู่อันดับหนึ่งใช่ไหมอยู่อันดับหนึ่งตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่อันดับที่สองร้อยโอ้โหคือวันหนึ่งเราสามารถไต่ได้แค่ประมาณสามครั้งนะฮะแต่ถ้าเกิดเราอยากไต่มากกว่านี้เนี่ยเราต้องใช้เพชรในการไต่นั่นเองเดี๋ยวผมจะมาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของจักรวาลให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะแต่อย่างแรกครับเราไปประลองแบบปกติดีกว่าผมจะลองโชว์ความโหดที่แท้จริงของทีมเซตนี้ครับเนี่ยทีมเซตนี่เลยทีมที่ผมบิวมาใหม่ตอนนี้พลังก็ใกล้ที่จะหกล้านแล้วนะก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวแป๊บเดียวผมขึ้นเจ็ดล้านแปดล้านให้คุณผู้ชมดูนะฮะตอนนี้ครับผมจะมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีกว่าว่าทีมชุดนี้มันโหดแค่ไหนไปครับลอนโดซัดกับลอนโดคนแรกเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่ขออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้ก่อนนะ คือผมเนี่ยได้ปล่อยแล้วให้ตัวเองตกลงมาครับมาครับดูการ combo ดีกว่าครับผมคิงมาคิงมา บุ้ม อือหือสองล้านแปดเอาจริงก็จุกอยู่นะ จุกอยู่นะ ทีมนั้นไม่สามารถที่ใช้ skill ได้ครับเฮ้ยใช้ได้แล้วแล้วไงแล้วไงดูครับบุ้ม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 ยิงตัวหน้าตายถึงตัวหลังเลยโอ้โห ของมันแรง ของมันแรงมันแซงทุกโค้งนะครับผม
เด็กๆไปน้อง
เรียบร้อยตอนนี้เราขึ้นมาอันดับสิบสามในเวลาอันสั้นครับเราจะไปตีอันดับนี้ก่อนเลยอันดับยี่สิบเอ็ดจำบรองเขาชื่อจำบรอง จำบรองก็มาดิจำบรอง ผมทีมผมอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ เมทัลไนท์เปิดไปก่อนครับล้านสาม ได้เวลาแล้วครับคิงมา burst damage ซึมไปสามล้านครับผม อาตอมิกเขาปาดมาครับแล้วไงไม่เข้าตายเองด้วย ไอ้ไงยิงไปแปดแสนครับเรียบร้อยภายใน turn เดียวครับปิดฉากเขาเรียกว่าเกมไว เกมไวนะต่อไปเราไปตีอันดับแปดกันดีกว่านะครับลิชาโดมิลอส <laughs> ชื่อยาวเหลือเกินชื่อตั้งเหมือน bot เลยอะเอาจริง แต่ดูฮีโร่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ bot นะ เนี่ยชื่อเขาตั้งเหมือน bot จริงๆนะ bot มันชอบตั้งชื่ออะไรแบบเนี้ย คิงมาครับคิงใบไปทำ damage ไปสองล้านสองครับผมแล้วยังไงครับฝั่งนู้นได้เวลาที่จะ burst damage คืนยิงมาเฮ้ยทีมเขามีซอมบี้แมนเหมือนกันนะเนี่ย ปาดมาดิครับผม Atomic แล้วไง แล้วไงมาดิฆ่าซอมบี้แมนผมที ฆ่าซอมบี้แมนผมที ซอมบี้แมนฝั่งนู้นตายครับบางมาจิ้มไปก่อนเบาๆยังไง นี่ครับดาร์กชายวิ่งไปต่อยเบาๆอีกทีนึง ได้เวลาดาร์กชายฝั่งนู้นมาต่อยเบาๆไม่เข้าไม่เข้าผมบอกเลยว่าไม่เข้าไม่ยังไงด้วงผมต่อยไปสี่แสนก็เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ อันแน่มี skill สวนมาแล้วไงไม่เข้าครับได้เวลา combo รอบสองครับเอาละมันถึงเวลาที่ต้องปิดฉากแล้ว King Engine เย้ สามล้านหนึ่ง จุกผมบอกเลยตายไปสามแล้ว คิงเข้ามาใบ้คืนครับเข้ามาล้านเดียวซึ่งมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บ แล้วยังไงเขายิงมาใส่ซอมบี้แมนผมซอมบี้แมนผมยังถึกอยู่ซอมบี้แมนบอก counter attack จังหวะสวนกลับไงเรียบร้อย ไม่ยังไงจิ้มอีกทีนึง ไม่ Super Dark Child ผมซัดหน้าไป ยังไงเอาล่วงล่วงหมดล่วงหมดโอ้โหล่วงหมด เขาถ่วงเวลาได้ถึงสาม turn เลยเนี่ยคนนี้ ถือว่าถ่วงเวลาได้นานมากๆเลยครับผม เอาละคราวนี้ผมจะตีใครก่อนดีผมหมั่นไส้คนเนี้ยคนนี้มันเป็นอันดับสองของเซิร์ฟเวอร์เลยนะคนที่ชื่อภาษาจีนเนี่ยเขาอยู่อันดับสองของเซิร์ฟเวอร์แต่แบบเขามาอยู่อันดับหนึ่งในการประลองแบบนี้ผมต้องเขี่ยเขาตกลงมาซะหน่อยนะคุณผู้ชมต้องเขี่ยเขาให้ตกลงมาหน่อยเซ โอเคทีมผมได้เปิดก่อนนะ เปิดมาจังหวะนี้ครับกระดูกหักไปสามตัวคิงผมบอกว่า King Engine Burst ไปครับสองล้านห้าครับโหครึ่งหลอดไปแล้วยังไงฝั่งนู้นยังทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้น แต่ว่าตอนนี้เลือดยังเด้งสู้อยู่เลือดเขายังเด้งนี่ไงเขาตีมาได้ลูกไฟเพิ่ม มาครับดาร์กชายจับทุ่มมากระดูกผมแตกไปแต่ว่าผมยังถึกอยู่ไม่ไงได้เวลาที่ผมต้องยิงคืนยิงคืนอุ้ยเก้าแสนเลยเนี่ยแรงงั้นเนี่ย มาดิครับมาดิครับด้วงเขาตายก่อนไหมไม่ตายไม่เป็นไร คือถ้าตัวแทงใครตายก่อนแบบฝั่งนั้นค่อนข้างเสียเปรียบมากๆนะฮะ เอาละมาดูรอบนี้ดีกว่านะฮะ ว่า คิงผมจะแรงแค่ไหนอุ้ยติดกระดูกหักหมดทุกตัว ปุ้มสามล้านเจ็ดแถวหลังไปหมดเลยฮะ มาดิมาดิตีด้วงผมเข้าหรือเปล่าโอ้โหด้วงบอกไม้เจ็บ แค่นี้ไม่ไม่เจ็บขัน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 บุบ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 แป้งเรียบร้อยครับด้วงฝั่งนู้นตายบังผมจิ้มมาอีกอือือืเรียบร้อยยังถึกอยู่ยังถึกอยู่อ่ะยังถึกอยู่อ่ะยังดื้อด้านเหรอ ถ่วงเวลาคุณพยายามถ่วงเวลาทีมผมเหรอครับ แต่ก็เรียบร้อยฮะผมชนะไปได้แล้วก็หวดกับอันดับสองของลานประลองเลยไหมคนนี้ก็พลังก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย no money no skin เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบไม่มีตังก็จะไม่มี skin สวยๆเหรอนี่คุณแบบว่าคุณตัดพ้อในชีวิตเหรอครับเขามีซอมบี้แมนเหมือนกันนะเนี่ยสี่ดาวด้วยโอ้ทีมเขาค่อนข้างแน่นครับเราไปทักทายเขาหน่อยดีกว่าได้ข่าวว่าทีมคุณแน่นมากใช่ไหม มามาดูการ combo ของเมทัลไนท์กับคิงดีกว่าครับเวิร์มติดกระดูกหักสี่ตัวครับผมคิงบอกมาใบ้ขำๆเปี้ยงสองล้านแปด เกือบมิดหลอดแล้วอะเกือบมิดหลอดแล้วอะ ทัสึมากิบอก skill ธรรมดาไปก่อนเพราะสอนไว้บอลทองมันหมด meta แล้วเพื่อน ยังจะเอาบอลทองมาเล่นอีกเหรอยังจะเอาบอลทองมาเล่นอีกเหรอคือจริงๆเขาเอาบอลทองมาเล่นก็ไม่ผิดนะถ้าเกิดไม่มีเมทัลไนท์ใช้บอลทองหรือว่าอะตอมิกก่อนก็ได้ โอ้โหดูต่อยตัวที่ต่อยแรงๆต่อยเข้าหรือเปล่า ต่อยเข้าหรือเปล่า เอาละ คราวนี้ได้เวลา combo ที่แรงที่สุดในจักรวาลมาเวลแล้วแหละ ยิงมาจังหวะนี้ คิง เยี่ยสามล้านหมดหมดแผง หมดแผงยิงมาซอมบี้แมนบอกยิงมาได้เวลายิงคืน ยิงมายิงกลับไม่โกง บังจิ้มไปบังบอกจิ้มไม่แรงนะแต่ว่า ก็ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ต่อยซอมบี้แมนผมซอมบี้แมนบอกเอาไม่ลงก็งงเหมือนกันเอาไม่ลงงงเหมือนกัน โหเขาพยายามถ่วงเวลาเต็มที่เลยเนี่ย มาดิก็มาดิราชาทะเลลึกเหรอราชาทะเลลึกนี่ไงช่วงเมื่อก่อนนะอยากได้แต่ตอนนี้เฉยๆเข้าใจไหมเฉยๆ โอเคครับผมผมจะท้าสู้อีกห้าครั้งเพราะว่าผมจะเอาชิ้นส่วน เอส เอส อาร์ นั่นเองไปกดท้าสู้อีกห้าครั้งชนะรัวๆชนะรัวๆครับห้าครั้งติดจังหวะนี้ผมรับไอเทมเลยครับถ้าเราสู้ถึงสิบครั้งเนี่ยเราจะได้นี่ครับกล่องเลือก เอส เอส อาร์ นั่นเองนะก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีเอาไว้ปั๊มดาวได้นั่นเองมาตอนนี้เราขึ้นอันดับหนึ่งในลานประลองปกติแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปขึ้นอันดับหนึ่งในยอดเขากัน เราขอดูตัวเองก่อนนะตอนนี้เราอยู่อันดับที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดเราเลื่อนขึ้นไปชั้นที่สูงที่สุดที่เราจะตีได้เลยนะชั้นสูงที่สุดที่เราจะตีได้อยู่อันดับที่อะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะคุณผู้ชมฮะคือต้องบอกว่าตอนนี้บอทมันจะค่อนข้างเยอะนะเฮ้ยจานแม็กครับจานแม็กนี่อยู่กิวใครอ่ะโอ้โหกิวผมด้วย <laughs> อยู่กิวผมด้วยจานแม็กผมอันดับสองร้อยสามสิบผมสามารถตีอันดับสองร้อยสิบแปดได้ครับจานแม็กผมขอโทษ ผมหวดจานแม็กก่อนเลย ผมใส่มาเป็นอันนี้ครับหน้ากากหวาน ใส่หน้ากากหวานมาขำๆจริงๆจะใส่เป็น อ่าใส่มาเป็น tank top ก็ได้นะฮะแล้วแต่คนชอบ คือจริงๆผมก็ชอบหมดเลยเอาหน้ากากหวานมาก็พอ มาดิครับ จิ้มไปก่อนอืมไปแล้วครับดาร์กชายล่วงมาแล้วขอพักกินน้ำแป๊บ ถ้าเราชนะเราก็จะได้เพชรเหมือนกันนะ ลายต่อไปครับเราจะไปตีอันดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าชื่อ Eve White นะฮะกดตีเลย อันนี้น่าจะเป็นบอทนะครับผม น่าจะเซตเดียวน่าจะล่วงหมด โอ้โหดูดิ แค่เมทัลไนท์ตัวเดียวอะจะมิดหลอดแล้วอะอือหือ ไป บอทอะ แค่สองกระบวนท่าก็พอแค่นี้ก็พอต่อไปเมคาเมคาคือแบบผมเห็นเซิร์ฟอื่นเขาเล่นเขาเจอเซิร์ฟอื่นแต่แต่เซิร์ฟผมแบบเจอแต่หนึ่งสองเจ็ดเหมือนกันและที่สำคัญเจอแต่บอทด้วยอะ ยังไงแบบเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ไปให้ จี เอ็ม ดูนะแบบว่าเอ้ย จี เอ็ม ฝากเช็คเซิร์ฟหนึ่งสองเจ็ดหน่อย หาแบบผู้เล่นจากเซิร์ฟอื่นไม่เจอเลย เจอแต่หนึ่งสองเจ็ดเหมือนกันไม่รู้ว่าบั๊กหรือว่าอะไรนะฮะโอเคต่อไปครับเราจะไปหวดกับอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอันนี้น่าจะเป็นบอทเหมือนกันนะ คือวันหนึ่งเราลงได้แค่สามรอบถ้าเราจะลงมากกว่านี้อย่างที่ผมบอกนะต้องใช้เพชร มันก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่คิงบอกว่าไม่ต้องให้คณามือ ซอมบี้แมนไม่ต้องไปคณามือ โอเคต่อไปครับอันดับที่หนึ่งร้อยสองละมาเราจะไปให้สุดครับเราจะขึ้นอันดับหนึ่งให้ได้เลย จริงๆหวดกับบอทนี่ก็ไม่ค่อยน่าภูมิใจอะไรหรอกเพราะว่าบอทแม่งบางมากเลยดูดิ บอทมันชอบใช้แต่พวก พวกระดับ เอส อาร์ อืมโอเคครับตอนนี้ผมขึ้นมาอันดับที่หนึ่งร้อยสองแล้วใช่ไหมมาอันดับที่เจ็ดสิบสามขอหวดหน่อยเซ อันนี้ก็บอทเหมือนกันนะ <laughs> ดูดิ เขาใช้แต่ตัวละครสีม่วงอะระดับ เอส อาร์ แทบจะไม่มี เอส เอส อาร์ ไม่มีเลยดีกว่า เอส อาร์ จบครับ คือจริงๆเราก็ได้เพชรคืนมาอยู่นะเนี่ยเพชรมันก็ได้ไม่ค่อยเยอะหรอกเจ็ดสิบเอ้ยก็ได้เยอะอยู่นะ <laughs> สรุปจะเยอะหรือไม่เยอะว่าจานเจจานเจเริ่มแบบย้อนแย้งละ มาผมจะขึ้นไปเอาอันดับหนึ่งให้ได้เลยฮะ ตีมาจังหวะนี้คิงบอก combo loop เดิมครับพี่ชายเรียบร้อย จี จี ดับเบิลยู พี สวยครับตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สี่สิบสี่แล้วเอาวะ อันดับสิบห้าอันนี้เริ่มเป็นคนแล้วนะเนี่ยเห็นไหมมีสัญลักษณ์ข้างหน้าชื่อนี้ตอนนี้เริ่มเป็นคนละอุ้ยอุ้ยตอนนี้เริ่มเป็นคนทั้งนั้นแล้วฮะมาเจอกับพี่หน่อยอุ้ยสองร้อยเพชรเลยเหรอใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม มาครับยิงจรวดเปิดก่อนไปกระดูกหักไปสามตัวคิงบอกคิงเอนจินเซบเลเฮมไปสองล้านเจ็ดโอ้โหหมดหมดแผง หมดแผง หมดแผง นี่ไงยิงธรรมดาพอ เรียบร้อยครับจบเกมด้วยความว่องไวโอเคตอนนี้เราอยู่อันดับที่อะไหรแล้วนะอันดับที่สิบหกครับเอาล่ะอันดับที่สิบเอ็ดพี่ขอเถอะ อันดับที่สิบเอ็ด เฮ้ยมีซอมบี้แมนเหมือนกันด้วย อ่าน่าจะตึงอยู่รอบนี้ยิงเปิดฉากฝากตัวไปก่อนล้านหนึ่ง เฮ้ยอะตอมิกปาดก่อนว่ะเฮ้ยเร็วนะหกแสนแต่โทษทีนะ <laughs> ไม่เข้าดูคิงครับคิงแบบฮิวคืนโอ้ยหมด หมดแผง โอ้ไม่ทันแล้ว ยังไงเออแน่มีฟื้นมีฟื้นมายิง พี่ไม่ต้องฟื้นพี่ยิงธรรมดาพอ เออเออดาร์กชายบอกสองหมัด
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เรียบร้อยครับผม เอาล่ะตอนนี้ผมตีข้างบนได้ยังอะเฮ้ยผมตีข้างบนได้แล้วเอาล่ะผมสามารถตีข้างบนได้แล้วฮะเฮ้ยใช้สามร้อยเลยเหรอเอาล่ะครับผมตอนนี้ผมสามารถขึ้นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วก็มาดิแต่ผมยังไม่อยากแบบว่าแย่งตำแหน่งเขาเร็วเกินไปไหมอะเบิร์ดนี่อยู่กิวอะไรอยู่กิวผมด้วยนะฮะคุณเพชรยักษ์ก็อยู่กิวผมเหมือนกันงั้นผมแบบไปตีอันดับสองก่อนนะฮะ ผมไปตีอันดับสองก่อนแล้วกัน เอาละคุณเบิร์ด ผมเปิดก่อนไปคุณเบิร์ดคุณเบิร์ดไม่มีซอมบี้แมนนะ บุ้มสองล้านเจ็ดเรียบร้อยตายไปสาม แค่สองตัวแรกเปิดก่อนคือมันรู้เรื่องแล้วอะรู้เรื่องกระเบื้องแตกแยกเป็นสองส่วนเลยครับคุณผู้ชม นี่ไงซอมบี้แมนบอกนี่ไงเน้นๆไม้บาสุก้าสอย เออเออซุปเปอร์ดักชายบอกเห็นอย่างนี้ก็ต่อยแรงอยู่เด้อเรียบร้อย หน้ากากหวานบอกแค่สะบัดมือเบาๆคิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใครทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝันผมอยู่อันดับสองแล้วเฮ้ยผมเผชิญหน้ากับตัวเองครับคนที่จะชนะผมได้มีเพียงแค่ผมคนเดียวนะครับ ไปเพชรยักษ์เรามาเจอกันหน่อย โอ้ยมีซอมบี้แมนด้วยเอาสิ มาเมทัลไนท์เราเปิดก่อนครับ จากนั้นคิงบอกว่าคิงเอนจินเซมโอ้ยตายไปแล้วหนึ่ง เอาล่ะเขามีจังหวะสวนอยู่เขามีสวนอยู่ ก็มาดิ มาดิก็มาดิ เออก็มาดิเออยิงมาอีก นี่ไง นี่ไงยิงตัวหน้าเจ็บถึงตัวหลังเออ เออเออโอ้ยเด็กเด็กยังถึกอยู่นะนี่ไงโดนสะบัดมือสะบัดไม้สะบัดมือ จิ้มมาจังหวะนี้ไม่เข้าไม่เข้าดูเลือดทีมผม เลือดทีมผมยังเต็มหลอดอยู่ แล้วคิงบอกว่า ขอใบแล้วก็ฮิวฝั่งตัวเองเลือดเต็ม เออก็มาดิ ก็มาดิ ใบมาเออยังสวนได้อยู่ยังสวนได้อยู่ ยังสวนได้อยู่เออ เอออุ้ยหน้ากากหวานผมจะตายแล้วครับแต่ผม ไม่กลัว ผมไม่กลัวเออจิ้มไป สายตรงผ่านตลอด เออปัดไป เอาละ ได้เวลาฮิวได้เวลาฮิว โอ้โหถือว่าสู้กันนานอยู่เนี่ย เปี้ยงหน้ากากหวานบอกเลือดเต็ม เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แล้วอะโอ้โหคือจริงๆแบบอยากหวดกับเซิร์ฟอื่นนะแต่ตอนนี้คือมีแต่เซิร์ฟหนึ่งสองเจ็ดอะเนี่ยคือฝาก จี เอ็ม เช็คให้หน่อยนะครับว่าหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยทำไมแบบไม่มีเซิร์ฟอื่นมาเล่นด้วยเลยเซิร์ฟอื่นเขายังมีแบบยังมีเซิร์ฟอื่นมาเล่นกันอะแต่เซิร์ฟผมไม่มีเลยผมงงมากๆเลยครับคุณผู้ชม อุ้ยดูไอเทมที่ได้สิครับโอ้ ชิ้นส่วนเยอะมากได้ไอเทมเยอะมากโอ้โหไม่ก็ดาวเจ็ดอันโหฐานล้ำค่าด้วยโอ้โหไอเทมเยอะมากนี่ไงเป็นไงตอนนี้ทีมผมก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยฮะโอ้โหผมรอเลยผมอยากแบบใส่เดี่ยวกับกายหงิดอะเมื่อไหร่แบบผมจะได้รวมเซิร์ฟกับกายหงิดจังเลย อยากหวดนะเนี่ยสำหรับน้องๆที่ยังอยู่ทีมผมเนี่ยก็แบบว่าขอบคุณมากนะฮะที่แบบคุณยังเชียร์ผมอยู่นะ ผมว่ากายหงิดเอาจริงๆก็ไม่เท่าไหร่หรอกพลังเยอะแต่แบบทีมยังเป็นทีมเก่าๆอยู่เลยใช่ไหมอืม <laughs> ขิงมาในเวลาขิงขิงข่าตะไคร้ไปมะกรูด เรียบร้อยครับคลิปนี้ฮะผมมาขึ้นอันดับหนึ่งในโหมดปีนเขาโหมดใหม่นะฮะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่บนยอดแล้วอากาศข้างบนมันช่างเย็นเหลือเกินอยากโดนสอยอะครับอยากโดนสอยอะครับ นะฮะยังไงฝาก จี เอ็ม แบบให้ไปเชื่อมกับเซิร์ฟสิบสองหน่อยได้ไหมอะอยากแบบอยากดวลกับกายหงิดอยู่บนเขาอะแบบสู้กันบนเขาอะนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ถึงกายหงิดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า
Whoa. Yeah. What?